สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะท่านผู้ฟังดูแลรักษาเล็บไหมคะและสงสัยไหมคะว่าเล็บทำไมมันถึงงอกขึ้นมาขึ้นมาใหม่ได้อีกทางการแพทย์นั้นเล็บอาจเปรียบเหมือนกับหน้าต่างที่บอกถึงความผิดปกติของอวัยวะภายในร่างกายนะคะเล็บเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังซึ่งมีส่วนเสริมบุคลิก ของผู้เป็นเจ้าของก่อนที่จะคุยกันถึงเรื่องเคล็ดลับการดูแลรักษาเล็บ รายการขอพูดถึงเรื่องของเกร็ดเกี่ยวกับเรื่องของเล็บ โดยเฉลี่ยแล้วเล็บมืองอกยาววันละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนั่นก็คือเดือนละ สาม มิลลิเมตร หากเล็บมือหลุดจะต้องใช้เวลานานถึงหกเดือนจึงจะงอกทดแทนใหม่ได้หมดส่วนเล็บเท้านั้นงอกช้ากว่าเล็บมือถึงสามเท่าจึงกินเวลานานหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งจึงงอกทดแทนได้ดังนั้นเมื่อเป็นโรคเชื้อราที่เล็บมือแพทย์จึงต้องให้ยากินเพื่อฆ่าเชื้อรานานต่อเนื่องถึงหกเดือนส่วนโรคเชื้อราที่เล็บเท้านั้นต้องได้รับยาต่อเนื่องยาวถึงหนึ่งปี เล็บจะงอกเร็วในช่วงวัยเด็ก ขณะที่ตั้งครรภ์และฤดูร้อนนอกจากนั้นการกัดเล็บพิมพ์ดีดและเล่นเปียโนก็ช่วยเร่งให้เล็บยาวขึ้นเร็วขึ้นนิ้วที่ยิ่งยาวเล็บยิ่งงอกเร็วดังนั้นเล็บมือของนิ้วกลางจึงงอกเร็วที่สุด เพราะว่าเล็บมือของมือขวา มักงอก เร็วกว่าเล็บมือของมือด้านซ้ายเมื่อมีอายุมากขึ้นเล็บก็จะงอกช้าลง จากช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบห้า ปีพบว่าอัตราการงอกของเล็บลดลงได้ถึงร้อยละห้าสิบคนชราจะมีการหนาตัวของเล็บโดยเฉพาะเล็บเท้าทำให้เล็บเท้าผิดรูปผิดร่างได้เล็บอาจเปรียบเสมือนหน้าต่างที่บอกถึงความผิดปกติของอวัยวะภายในเช่นตับไตปอดหัวใจเบาหวาน และการขาดอาหารคนที่ได้รับสารหนูจากยาหม้อจะพบเส้นนะคะมันจะมีเส้นเส้นขึ้นที่เล็บถ้าเป็นสองเส้นขนานกันตามแนวขวางอาจจะหมายถึงสภาวะเลือดที่มีโปรตีนต่ำถ้ามีเล็บขวาขุ่นครึ่งเล็บทางด้านโคนส่วนที่ครึ่งปลายด้านบนมีสีชมพูตามปกติ ก็อาจจะเป็นอาการของโรคไตเรื้อรังถ้ามีสีขาวขุ่นเกือบทั้งเล็บโดยมีสีชมพูน้อยกว่าร้อยละยี่สิบมักเกิดในผู้ที่เป็นโรคสุราเรื้อรังทำให้เป็นโรคตับแข็งการดูแลรักษาเล็บให้มีสุขภาพที่ดีเรามาดูกันนะคะเราควรทำอย่างไร หมั่นทนุถนอมเล็บด้วยระวังไม่ให้เล็บเนี่ยได้รับอันตราย ก็คืออย่าใช้เล็บเป็นเครื่องมือ หลายๆท่านใช้เล็บมือเนี่ยเหมือนกับเป็นไขควงนะคะ ทารุณกันอย่างนี้เล็บก็พังแน่นอน บางคนเวลาค้นหาอะไรในกระเป๋า ก็ใช้เล็บควานไปทั่ว แบบนี้เล็บก็เสีย ก็ต้องฝากกันไว้นิดนะคะว่าเวลาจะหยิบจะจับอะไร ให้ใช้ปลายนิ้วจับแทนที่จะใช้เล็บแล้วก็ระหว่างที่ทำงานกวาดบ้าน หรือทำงานพวกล้างถ้วยล้างชาม ควรสวมถุงมือ ทั้งนี้เพราะเมื่อเล็บโดนสารเคมี เช่นพวกสบู่ผงซักฟอก หรือน้ำมันทำความสะอาดก็ตามเนี่ย จะทำให้เล็บเสีย ก็คือเล็บจะเปราะ และเป็นเล็บที่ขรุขระ แล้วก็แตกได้ นอกจากนั้นยังทำให้ผิวหนังข้างเล็บเนี่ยเกิดการอักเสบติดเชื้อโรคได้ง่ายไม่ควรทำเล็บบ่อยเกินไป การทำเล็บบ่อยๆ อาจทำให้เกิดอันตรายต่อเยื่อหุ้มเล็บ ซึ่งเป็นผิวหนังส่วนที่ปกคลุมโคนเล็บอยู่ นอกจากนั้นการทำเล็บโดยเครื่องมือที่ไม่สะอาด ก็เป็นหนทางที่ทำให้ผิวหนังรอบเล็บนั้นติดเชื้อโรค เกิดการอักเสบตามมาได้ ก่อนจะตัดสินใจเลือกเครื่องสำอางที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาเล็บเนี่ยต้องเข้าใจถึงวิธีการใช้ให้ละเอียด รวมถึงผลเสียที่จะตามมา อย่าฟังแต่เพียงคำโฆษณาอย่างเดียว น้ำยาพวกเคลือบชักเงาเล็บ เมื่อทาแล้วต้องทิ้งไว้ สิบห้า นาที มิฉะนั้นถ้าเล็บยังไม่แห้งแล้ว ผูกผิวหนังส่วนอื่นของร่างกายก็อาจจะเกิดการระคายเคือง สีทาเล็บทำให้เกิดการแพ้ได้เช่นกัน อาการแพ้สีทาเล็บมักเกิดที่ตำแหน่งที่หลายคนเนี่ยคาดไม่ถึง ก็คือจะเป็นผื่นที่รอบดวงตา จนทำให้ดูคล้ายกับตัวแรคคูน เพราะใช้เล็บเกาเปลือกตาโดยไม่รู้ตัว เมื่อมีอาการแพ้สีทาเล็บในขั้นแรกอาจเปลี่ยนยี่ห้อก่อน โดยยังใช้สีเดิม แต่ถ้าเกิดแพ้อีก ก็ให้ลองเปลี่ยนสี บางคนอาจแพ้เฉพาะสี บางสีเท่านั้น แต่ถ้าทั้งเปลี่ยนสีและเปลี่ยนยี่ห้อแล้วยังมีอาการแพ้ อาการแพ้ที่พบเนี่ยมักจะเกิดเป็นผื่นคันที่เปลือกตา ถ้าต้องการใช้ยาทาเล็บอยู่ ก็ควรไปพบแพทย์ผิวหนัง เพื่อรับการทดสอบว่าแพ้ส่วนประกอบใดในยาทาเล็บ แล้วก็เมื่อทราบแล้วก็สามารถที่จะเลือกยาทาเล็บที่ไม่มีส่วนประกอบนั้นๆ ต่อมาคือเล็บขบ เล็บขบปัญหาเรื่องเล็บขบเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็บเท้าเท่านั้นที่เกิดจากการตัดเล็บไม่ถูกวิธี หรือตัดเล็บโค้งมากเกินไป เมื่อเล็บงอกใหม่จะแทงเข้าไปในผนังหุ้มเล็บข้างๆ เพราะฉะนั้นควรตัดเล็บเท้าให้ปลายเรียบเสมอกัน ไม่ต้องโค้งงอ และไม่ควรใส่รองเท้าที่แคบเกินไป รวมถึงมีหัวแหลมเรียวเล็กเกินไป นอกจากนั้นควรหลีกเลี่ยงรองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักจะทิ้งตัวลงมาบนเล็บมากขึ้น การตะไบเล็บนะคะ เวลาเราตัดเล็บแล้วเราก็จะต้องตะไบเนาะ เพื่อลบคม ลบคมของเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ตะไบก็ต้องใช้ตะไบเล็บในด้านที่มันเป็นเม็ดละเอียดอะค่ะ เวลาตะไบเนี่ย ตะไบจากด้านข้างเข้าสู่ตรงกลางเล็บ อย่าตะไบจากตรงกลางออกไปนะคะการดูแลรักษาหนังหุ้มโคนเล็บต้องทำด้วยความระมัดระวัง ต้องแช่มือแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนะคะ เป็นเวลา สองถึงสาม นาที แล้วจึงค่อยๆทำความสะอาดผิวหนังบริเวณนี้ แล้วก็ทาครีมให้เกิดความชุ่มชื้น หรือน้ำมันมะกอก จะช่วยหล่อเลี้ยงหนังบริเวณนี้ให้ชุ่มชื้น ไม่แห้ง และลอกแตกเป็นขุยได้ การใช้เครื่องมือแข็งๆเขี่ยทำความสะอาดบริเวณหนังหุ้มโคนเล็บอาจทำให้เล็บได้รับบาดเจ็บ เกิดเป็นร่องหรือสันนูนขึ้นได้ แล้วถ้าเล็บแห้งเกินไปล่ะ เล็บแห้งเกินไปเล็บก็จะเปราะและแตกง่าย การดูแลรักษาเล็บที่แห้งทำได้ง่ายๆก็คือก่อนนอนค่ะ ให้แช่มือในน้ำอุ่นสัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ซับน้ำให้แห้งหมาดๆ แล้วก็ทาครีมให้ความชุ่มชื้นที่มือและเล็บ โฆษณาชวนเชื่อที่ว่าถ้าเกิดคุณมีเล็บเปราะและแตกง่ายเนี่ย ควรได้รับสารอาหาร คือพวกเจลาติน แคลเซียม หรือเหล็กนำไปกินนั้นเนี่ย เป็นโฆษณาที่ไม่จริงนะคะ โปรตีนของเล็บเป็นชนิดเคอราติน ไม่ใช่เจลาติน นอกจากนั้นแคลเซียมและเหล็กในเล็บเป็นส่วนประกอบที่มีเพียงเล็กน้อย และก็มักได้รับเพียงพอจากอาหารประจำวันอยู่แล้ว การดูแลรักษาเล็บดังกล่าวมาเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ยาก แม้ว่าเล็บจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว แต่ถ้าท่านผู้ฟังถ้าดูแลไม่ดี นอกจากเล็บจะดูไม่งามแล้วเนี่ย ยังทำให้เสียบุคลิก และผิวหนังบริเวณอวัยวะข้างเคียงกับเล็บก็จะอักเสบตามไปด้วย สมกับสำนวนไทยที่ว่า หยิกเล็บเจ็บเนื้อ ผิวสวยหน้าใส เล็บต้องการความงามด้วย เพราะฉะนั้นจึงจะต้องงามพร้อม ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากนิตยสารหมอชาวบ้าน จากนักเขียนนายแพทย์ประวิทย์พิสารบุตร พักสักครู่นะคะ เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติก กำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัค คราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม ฮันนี่วี บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีอันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ท่านผู้ฟังทราบไหม ทำไมผมเนี่ยจึงมีสีขาว แล้วก็ผมมีสีขาวก่อนวัยอันควรเกิดมาจากอะไรกันนะคะ ใครที่มีผมขาวเยอะ มักโดนล้อว่าแก่ บางคนมีผมขาวมากกว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ตั้งแต่เด็กๆ บางคนถึงขั้นขนบนแขนเนี่ย แล้วก็จมูกยังเป็นสีขาว ทั้งๆที่อายุไม่ถึง สามสิบ แสดงว่าผมขาวเนี่ยไม่ได้มาจากอายุที่มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีสาเหตุอื่นๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยทราบ สาเหตุที่ทำให้เกิดผมขาวก่อนวัยอันควรมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคือกรรมพันธุ์ ใครที่มีผมขาวตั้งแต่เด็กๆ ลองสังเกตนะคะ หรือถามคุณพ่อคุณแม่ว่ามีใครที่มีผมขาวมากกว่าคนอื่นตั้งแต่เด็กๆอยู่บ้าง เพราะเรื่องของผมขาวเนี่ยสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองมีผมขาวเร็ว หรือช้ากว่าคนปกติเท่าไหร่เนี่ย ลองเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของคนปกติทั่วไปที่หนึ่งในสี่ของประชากรทั้งหมด จะพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมตัวเองเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เรียบร้อย ถ้าคุณพบว่าตัวเองมีผมขาวในปริมาณมากเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่อายุยังไม่ใกล้เคียง ห้าสิบ ปี แสดงว่าคุณมีผมขาวมากกว่าคนปกตินั่นเอง การขาดโปรตีนและวิตามิน บี สิบสอง ก็ทำให้เกิดผมขาวได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าในเมลานินที่ช่วยบำรุงให้ผมดกดำเงางามเนี่ย จำเป็นที่ร่างกายต้องได้รับโปรตีนและวิตามิน บี สิบสอง มากเพียงพอในแต่ละวัน โปรตีนและวิตามิน บี สิบสอง สามารถพบได้ในเนื้อสัตว์ เช่นสัตว์ปีก สัตว์ทะเล หอย ปลา รวมถึงตับ และผลิตภัณฑ์จากนม เช่นนม โยเกิร์ต เนยแข็ง ดังนั้นหากใครที่ทานมังสวิรัติหรือกินเจ อาจมีความเสี่ยงที่จะได้รับโปรตีนและวิตามิน บี สิบสอง ไม่เพียงพอ และมีผมขาวเร็วกว่าคนอื่น ดังนั้นอย่าลืมเลือกทานเนยแข็ง ถั่วเน่า หรือสาหร่าย รวมถึงวิตามินเสริม เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับวิตามิน บี สิบสอง เพียงพอ บุหรี่นะคะ หากท่านผู้ฟังสูบบุหรี่ บุหรี่ไม่ได้ทำลายแค่เพียงปอดของท่านผู้ฟัง แต่ยังทำลายอวัยวะอื่นๆของร่างกาย รวมไปถึงกระบวนการผลิตเม็ดสีในเส้นผมด้วย ใครที่สูบบุหรี่ตั้งแต่วัยรุ่น มีความเสี่ยงที่จะผมขาวมากกว่าคนที่ไม่ได้สูบตั้งแต่ก่อนอายุ สามสิบ ปี เรียกง่ายๆว่าสูบบุหรี่แล้วดูแก่เร็ว ทั้งจากผิวหนัง หน้าตา สมรรถภาพทางร่างกาย และเส้นผมกันเลยทีเดียว ความเครียด มีใครเคยได้ยินตำนานพระมารีอองตัวเนต พระราชินีมเหสีแห่งฝรั่งเศส และพระนาวามไหมคะ ที่ถูกประหารด้วยเครื่องกิโยติน ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส เส้นผมของพระนางเปลี่ยนเป็นสีขาวทั้งศีรษะในชั่วข้ามคืน เพราะพระนางเครียดและขวัญผวาที่กำลังจะถูกประหารนั่นเอง เรื่องจริงจะเป็นไปได้มากแค่ไหนนะคะ เราก็ไม่ทราบได้ แต่มีรายงานวิจัยในปี สองพั พันสิบสาม ของมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ระบุว่าความเครียดลดประสิทธิภาพในการทำงานของสเต็มเซลล์ที่รากผม จึงส่งผลให้เส้นผมไม่แข็งแรง การผลิตสีผมไม่ปกติจนทำให้ผมเป็นสีขาว และอาจส่งผลให้ผมร่วงได้ง่ายนั่นเอง วิธีป้องกันผมขาว ไม่ให้มาทักทายเราก่อนวัยอันควร นอกจากจะลดความเครียดแล้ว งดสูบบุหรี่ และทานโปรตีน วิตามิน บี สิบสอง ให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้เซลล์ต่างๆในร่างกาย รวมถึงเส้นผมแข็งแรง มีสุขภาพดีได้เช่นกัน นอกจากนี้การเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมที่เหมาะสมกับสภาพผมและหนังศีรษะ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตามใครที่คิดจะทำสีผมทับผมขาว ขอให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพราะหากเกิดอาการแพ้ เป็นผดผื่น หนังศีรษะแห้ง แสบร้อน อาจส่งผลเสียกับเส้นผมและหนังศีรษะมากกว่าที่คิดนะคะ ก็ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม
ใหม่ เซรั่ม บี เอส ซี วิตามิน Brightening Serum วิตามินซีสูง สามสิบสอง เท่า ผิวใสนุ่มเด้งเปล่งประกาย ดูมีออร่า ด้วยคุณค่าสุดเข้มข้นที่คัดสรรอย่างดีเพื่อสาวๆโดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ส่วนผสมจากวิตามินซีและวิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ไวโรสเซล่า ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ผิวแลดูกระชับเปล่งปลั่ง สกินการ์ด สารสกัดธรรมชาติปกป้องผิวจากมลภาวะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้านคุณ ปริมาณ ห้าสิบ กรัม ในราคา สี่สิบเก้า บาท
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บ ใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาท สำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด